อะไรมึงแฮมเมอร์กูมันไส้มึงมานานแล้วมันไส้มึงมานานแล้วเรียบร้อยก่อน skill สองกูมาแล้ว skill สองกูมาแล้ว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 สวัสดีกูหรือยัง ปูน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 ไม่คณามือพี่เลย ขอบคุณที่กดไลค์วันนี้พบกับฮีโร่ใหม่ ulti โกงซาดซาด เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับเพชรจี้ดีฮอนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มาในฮีโร่ใหม่ล่าสุดของฮอนนะฮะก็คือ Warchief นั่นเองนะฮะ War แปลว่าสงครามนะฮะ Chief แปลว่าผู้นำนะฮะ รวมกันก็กลายเป็นผู้นำทางด้านการสงครามการรบอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่า ซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะจุดเด่นของเขานะครับอยู่ที่ การ cooldown ที่รวดเร็วนะฮะจาก ulti ของเขานะครับที่เป็นออร่าออกมานะฮะ ได้ทั้งเราได้ทั้งเพื่อนเราด้วยนะฮะ สำหรับเราเนี่ย cooldown จะเร็วขึ้นสี่เท่านะฮะสำหรับเพื่อนนี่ก็คือสามเท่านะฮะ แต่ว่าต่อให้เร็วขนาดไหนก็จะไม่เร็วไปกว่าสามวินะครับผมอ่าไอพวกที่ cooldown แบบว่า ห้าวิอยู่แล้วสี่วิอยู่แล้วก็จะลดลงไปเหลือแค่สามวินะฮะไม่สามารถลดลงได้หนึ่งวิอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจัดการซะหน่อยดิจัดการซะหน่อยเรียกว่าสายแจ๊ะสายแจ๊ะอิสเรียโอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยว อย่าพึ่ง อ่าฮะสำหรับ item เริ่มต้นนะฮะสังเกตว่าผมจะออกมาเป็น ขวานอันนึงแล้วก็ผมเรียกมันว่ากิ่งไม้แล้วกันนะฮะกิ่งไม้สองอันนะครับเพื่อที่จะได้เร่งเอาขวดมานั่นเองนะฮะแล้วตอนนี้เราได้ขวดมาแล้วครับผม เดี๋ยวเรานี่ศัตรูเนี่ยครึ่งหลอดฮะเดี๋ยวขอแจ๊ะอีกทีนึง เดี๋ยวผมจะทำการหลบมุมนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหลกแหลก ทำการหลบมุมนะฮะแอบเติมยาครับแล้วก็ ศัตรูเนี่ยจะไม่รู้ฮะว่าเราเนี่ย เลือดเต็มแล้วมานาเต็มแล้วนะเดี๋ยวเราจะแจ๊ะอีกทีนึงก็น่าจะล่วงนะครับเดี๋ยวดูก่อน โอ้แต่ว่ามันกินยาขึ้นมาว่ะ อ่ะลองดูฮะอือ ทุบครับโอ้ยโดนล็อกโดนล็อก อีไม่ตายว่ะ อาจจะต้องอีกชุดหนึ่งฮะ เฮ้ยมันไม่กลับบ้านเหรอไม่กลับบ้าน
สุดยอดกล้วยทอดสองถุง
ไม่กลับบ้านเหรอ ไม่กลับไม่กลับบ้านเหรอไม่กลับบ้านเหรอเรียบร้อยฮะอ่า สำหรับ skill สองนะฮะก็อย่างที่เห็นไปเมื่อกี้นะฮะเวลากดใช้เนี่ยเราจะมีแบบสปิริตออกมาหรือว่าวิญญาณออกมาจากตัวนะฮะเราสามารถควบคุมวิญญาณนั้นได้แล้วก็ถ้ากดอีกทีนึงเนี่ยเราจะสามารถ warp ไปที่วิญญาณของเราฮะ อ่า และการที่วิญญาณเราวิ่งไปเนี่ยวิญญาณเราจะทำ damage นะครับสามร้อยนะฮะ แล้วก็ slow ศัตรูด้วยนะครับผมอ่าโดนตัวไหน slow ตัวนั้นนะฮะ ก็ถือได้ว่าเป็น skill ที่แบบใช้ gank ได้ดีมากๆฮะอาจจะแบบซุ่มตามข้างป่าไม้อะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ออกไป gank นะฮะโอเคเดี๋ยวผมเอารองเท้ามาส่งเฮ้ย double damage ว่ะอย่างนี้ต้องจัดแล้วฮะเลนบน
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ต้องเอาแล้ว
เป๊ปเป๊ปเดินช่วยตันหน่อยดิ
วาเดนวาเดนวาเดน
ไม่เพื่อนวิ่งอ้อมแล้วเข้าเลยได้เปล่า
โจ๊ะ skill หนึ่งไปคุบคุบเอ้ยโอ้โหขอจีอืมลูกน้องเราจัดการแทนนะฮะนะผมหลบ creep ก่อนเติม mana แป๊บเติม mana แป๊บทุบไปดิทุบไปดิเรียบร้อยฮะ
ไปสามแล้วเหรอ น้อง
จัดไปสามแล้วเหรอเนี่ยนี่ไงนี่ไงโอเคเราซื้อ warp นะฮะ warp ไป gank เลนอื่นกันดีกว่า
ไม่รู้นะ
อุ้ยปล่อยหมามานะฮะก่อนจะ warp เราไปเดี๋ยวเราไปดู rune กันก่อนดีกว่าฮะสี่นาทีแล้ว
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ชวบเอ้ยโอ้โห rune แม่งเป็นใจว่ะเกมนี้ฮะจัดเลนบนต่อ <laughs> เลนบนบอกเป็นไรกูนักหนาเนี่ยกลางหายไปล่างนะ
มีตันอยู่
เอาเป้าเอาเป้าเพื่อนฝูงอุ๊ยเช็ดเคมันเปิดประเด็นว่ะสวยอย่างนี้เข้าทางเราฮะอุ้ย skill หนึ่งคุบติดตันไปเด็ติดตันไปเด็
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ติดตันไปเด็เรียบร้อยฮะ
เริ่มมีกลิ่น
เอาต่อเอาต่อจัดไป skill หนึ่งวางเรียบร้อยครับผมอ๋อ
เด็กๆไปน้อง
สำหรับ skill หนึ่งของ Warchief นะฮะจะสร้างเสามาสามอันนะครับผมอันแรกเนี่ยโจมตีอันสอง heal นะครับอันที่สามเนี่ย stun นะครับผมเดี๋ยวนะเลนล่างเหมือนจะมีประเด็นเหมือนจะมีเหลืองเดดวูดล็อกไว้ได้เปล่าเดดวูด
โอ้ยวิ่งไม่
โอ้เดดวูดไม่ล็อกอ่ะเดดวูดไม่ใจเลยอ่ะเดดวูดไม่ใจเลยอ่ะอะไรวะสงสัยฝ่ายตรงข้ามจะกลัวเรานะฮะเราว้ามาปุ๊บหนีปั๊บเลยครับผมมา <laughs> เอาฮะ skill สองมา slow เรียบร้อย skill หนึ่ง combo ไป stun stun ได้ทีเรียบร้อยครับผม
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่
อ่า อย่างที่บอกไปนะฮะเสาของเราเนี่ยมีสามอันนะครับมีอันหนึ่ง heal มีอันหนึ่งโจมตีแล้วก็อีกอันหนึ่ง stun นะฮะอ่า ซึ่งสามารถใช้ combo กับ skill สองนะครับ โดยการที่เราเนี่ย skill สองเข้าไปใกล้ๆศัตรูนะฮะเพื่อ slow นะครับ แล้วเราก็กด warp ไปยัง อ่าสปิริตของเรานะฮะ หรือวิญญาณของเรานะครับ แล้วก็กด skill หนึ่งทันทีครับ อ่า skill หนึ่งของเราก็จะช่วยเราโจมตี heal เราด้วย แล้วก็ช่วยเรา stun ศัตรูด้วยนะฮะ อ่า เป็นอย่างนั้นนะครับ combo เนี่ย แล้วก็ถ้าเกิดว่า combo กับ ulti ด้วยเนี่ยก็คือใช้รัวๆไปเลยฮะสำหรับสอง skill นี้นะครับ กดวิญญาณ skill หนึ่งรัวๆกันฮะ แล้วก็เดี๋ยว ต่อไปเนี่ย ตอนนี้เรายังไม่มี skill สามนะฮะ ซึ่งเป็น skill ที่ทำให้เราตีแรงนะครับ โดยการที่เราจะตีแรงได้เนี่ย เราต้อง INT เยอะๆครับ เดี๋ยวนะ หนีก่อนนี่ เขาเรียกว่า step จุกรู้จักป่ะ อ่า ซึ่ง skill สามตอนแรกๆเนี่ยต้องต้องบอกได้เลยว่าไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าตอนแรกๆเนี่ย INT เรายังยังน้อยอยู่นะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราควรจะเก็บไว้อัพหลังสุดเลยนะครับ skill สามเนี่ย เอาไว้อัพตอนที่เราเวลเยอะๆ
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
INT เยอะๆแล้วนะฮะ เพราะว่า skill สามเนี่ยยิ่ง INT เยอะยิ่งแรงนะฮะ ขอแจ๊ะหนึ่งที แจ๊ะหนึ่งทีเรียบร้อยฮะ ป้อมจะแตกว่ะ ป้อมจะแตก เคลียร์ creep ก่อน อ่า โอเค
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
นี่แน่ อย่าดีกว่าไอ้น้อง ยังไงฮะ หรือว่าทีมตรงข้ามอยากจะวอ
เล่นบูดมากูโยนไม่ตกมา
ทีมตรงข้ามอยากจะวอไหมล่ะ
มาใกล้ๆเด็ก
แต่ว่ามันติดป้อมมากเลย เดดวูดเข้าขวาว่ะ หลุดล็อกไม่โดนฮะณจุดจุดนี้ อุ้ย อือฮือ เมื่อเพื่อนตายแล้วก็
เหี้ยตัวเลย
เข้าป่าดีกว่า แต่คลิปสักเล็กน้อยฮะ แล้วเดี๋ยวไปดูรูนต่อ ว่าตอนนี้แปดนาทีแล้วนะฮะ รูนอะไรเอ่ย รูนอะไรเอ่ย อุ๊ย อื้อหือ โอ้ย
อืม
เชี่ยไพโล อยู่ไหนวะ อยู่ข้างบนชัวร์
Invisibility.
ตามล่าหาไพโลหน่อย อยู่ไหนวะ อยู่บนก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี ตอนนี้ผมไม่ฟงไม่ฟาร์มมาแล้วนะฮะ วิ่งไล่หาคิวอย่างเดียว แฮมเมอร์ต้องโดนแหละต้องโดนแหละแฮมเมอร์ ต้องโดนละต้องหืมเดินไวจังวะ เดินไวจังวะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ดีกว่า เอาตัวนี้ดีกว่า อ้าวไปไหนแล้ววะโอ้โห
โอ้ยตัว <laughs>
เวรกรรม
ได้ปะได้ปะเพชร
ทำไมเอ้ยโอ้โหกดไม่ทัน เอาฮะอีกทีอีกทีเรียบร้อย
กูจะแทงให้มิดเลย
อะไรไพโลอะไรไพโลอะไรไพโล ถอยก่อนอันติหมดสเกลสเกล ไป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 ถอยถอยถอย อันติกูหมด เอาฮะตอนนี้ skill สามเรามาแล้วนะฮะที่เวลหนึ่งนะครับ
โอ้โหเลือดเหลือแค่นี้แล้วค่ะ
โอ้เยอะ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  เอาอันติอะไรเนี่ย
หลับได้แบบเดี๋ยวสเกลออกมา
เอลิบล็อกเกอร์จ๋า ส่ง skill สองไปป่วนนะขอป่วนหน่อย
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เฮ้ยอะไรแวบๆโอ้โหเปเปิลตายเลยเหรอวะ ถอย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  เฮ้ยเพื่อนเอาซะหน่อยวะเพื่อนล็อกนะฮะเฮ้ยถอยดิเอา ไม่มี ulti หรือจะบวกอาจจะบวกก็บวกมา บวกก็บวกมา เอาเชี่ยแล้วทำไมเหลือกูคนเดียวเนี่ยเอา โอ้ พี่เดดบูดมันอะไรของมันวะ ทำท่าจะเข้าแล้วก็ถอยออกมายังดีนะที่ได้เมื่อกี้ได้แฮมเมอร์มาโหถ้าตายฟรีนี่เซ็งอ่ะ เดี๋ยวสำหรับไอเทมชิ้นแรกชิ้นใหญ่ชิ้นแรกที่จะออกนะฮะเป็นจะเป็นอ่า ไอเทมใบนะครับ จริงๆที่คนเขาแนะนำกันไว้จะเป็น
เพชรตันโดนปะ
ออกเฮกนะฮะชิ้นแรกนะฮะ
โอ้อย่างไกล
แต่ว่า ผมว่าเฮกมันชิ้นใหญ่เกินไปนะฮะ กว่าจะได้นี่แบบมัน ระหว่างทางที่เราจะไปฮะมันแบบว่ามันลำบากนะครับ เฮ้ย ใครมาอะไรตรงนี้ใครมาตรงนี้
มาดิมาดิมาดิใช่ไหม
อ่าอ่าอ่าโอเค
ถึงไหมมึงอะ skill
รอก่อนนะรอเลยได้นะ
เดี๋ยวรอมันมาอยู่หน้าป้อม
อืม
นี่เพื่อนเรานัดแนะที่จะเอา
เอานะ
วอร์เดนนะฮะ
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
โดเปิดว่ะเปิดว่ะ
เฮ้ย
เปิดว่ะอึดโหไม่ถึง
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ไม่ถึงกดอันติแม่งเลย ไปอีกทีนึง เรียบร้อยฮะ
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
เฮ้ย
เสียวสเกลอ่ะ
อืมสเกล ถ้า Riftwalker ulti ได้ก็ได้อยู่นะ
เอาไงให้ใครเข้าอ่ะเข้าเองหรือจะยังไงอ่ะ
แต่เราไม่มี ulti อะดิ เฮ้ยแต่ว่าจังหวะนี้ต้องเอาแล้วว่ะ
เพื่อนเข้ามาเป็น
ต้องเอาแล้วว่ะ ต้องเอาแล้ว ทุบนะฮะ ทุบเรียบร้อยครับผม
ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ขจัดไปสามแล้วเหรอเนี่ย
สเกาเป็นบล็อกอยู่นะเจอกันเรา
สกาวินวอล์ก
เอาไปหน้าสเกา
ไม่กลัวหรอกมาเลย มาเลย อ่าเดี๋ยวเราเข้าป่า ฟาร์มสักหน่อยดีกว่านะฮะ จริงๆแล้วฮีโร่ตัวนี้ก็ไม่ใช่ตัว ที่น่าจับมาฟาร์มป่าเท่าไหร่นะฮะ มันก็พอ พอได้อยู่นะฮะ จากการใช้ skill สองให้มัน ทำ damage เป็นหมู่แล้วก็ skill หนึ่ง heal นะฮะ แล้วก็ช่วยเรายิงด้วย เดี๋ยวปัก heal ตัวเองหน่อยดีกว่า นี่ เสาสีเขียวนะฮะจะ heal เรานะฮะ เสาสีแดงจะช่วยยิงนะครับ ส่วนเสาสีเขียวเนี่ย เอ้ย เสาสีขาว <laughs> ช่วย stun นะครับ
เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้ยืนอยู่กลางน้ำอยู่
นะ ขอดู rune แป๊บ ไม่มี เอาฮะ เปเปิลเปิด อืม เรียบร้อย เปเปิลตายเอง
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่าปาห้า
เอาหน่อยปะล่ะ เอาหน่อยปะล่ะเพื่อน
เนี่ย
โอ้โห มันหลบดีจังวะ เอาเฮ้ย ไปไหน เอาเฮ้ย ไปไหนอะ ไฮโลวินวอล์กเหรอ
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
โอ้เสียใจว่ะ
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
ปูน นักรบผู้มากับบ้องมาฮือมานะฮะ อื้อ โจะโอเค โหแต่พูดถึงตัวนี้นี่ มานาไม่ค่อยพอใช้เหมือนกันเนี่ย นี่ขนาดออก
รอเอาสเกลหน่อยจ้า
นี่ขนาดออกคาถาฟ้าเล็กมาแล้วนะเนี่ย ตั้งสองอัน ยังรีมานาไม่ค่อยขึ้นเลย ขอกลับบ้านเติม มานาแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ วาร์ปไปไหนดีวะกู ไปล่าง ไปกลาง ไปกลางดีกว่าวะเบื่อ เบื่อขี้หน้าเดดวูด แม่งกวนตีน เฮ้ยจังหวะนี้สวยว่ะเปเบิล
Serial killer.
เชดโดไอ้เปเบิลกูอย่าเพิ่งตาย โอ้โห ลงไปนอน มาแล้ว หลวงหลัง หลวงหลัง The Gaming หลวงหลัง
ตัวอันตี
The Gaming อู้เยอะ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 เดี๋ยวเดี๋ยวกูรอกู skill สองก่อน skill สองมาแล้ว ตีแน่เรียบร้อย
กินแล้วนะ
เริ่มไม่กินแล้วนะโอ้ยสามว่ะสามว่ะทุบ
บ้าหรือเปล่า
ทุบอะไรมึงสเกลอะไรมึง
ฮะ
อะไรมึงสเกล
นี่ก็อยู่ให้ขออีกสักดอกแล้วกัน
เช ด
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัว
ไอฮีโร่ใหม่แม่งเอาเรื่องว่ะ
ขอเพลงที่มีงูเนี่ยค่ะ
อ่า เตเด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  ทุบป้อมยาวไปฮะจังหวะนี้
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ป้อมใบเขียวโดนซ้ำเข้าแล้ว ตอนนี้เราได้
ตานี้ถ้ามันจะวินก็วินแบบมั่ว
Hellflower มาแล้วนะฮะ หรือว่า
ๆเออ
คาถาใบของเรานั่นเอง
รอก่อนนะเพื่อน
ตรงกลางมีเหลืองกันอีกแล้วเหรอ
มาเลี้ยวมาเลี้ยว
เดี๋ยวเราไปแก๊งป่ามันหน่อยดีกว่าฮะผู้ชม ปูน โอ้โหมันบิงอ่ะ โทบักหำ เฮ้ยเพื่อนเปิดเพื่อนเปิดเพื่อนเปิดเอ้ยเช็ดแค่เตะเราด้วย
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
เรียบร้อยอ่ะ ของพี่กำลังขึ้นนะ มาดิแฮมเมอร์โอ้โหมึงหนีสายอินเหรอวะเนี่ย มึงหนีสายอินเหรอเนี่ยโอ้โห ตัวนี้นี่ดูเผินๆเหมือนจะเป็นสาย strength นะฮะแต่ว่ามันคือสายอินนะครับ ไอ้ Warchief เนี่ยอ่า ลักษณะมันจะคล้ายๆพวก Blacksmith หรือว่าอุกกี้นะครับ น่าจะเหมือนอุกกี้มากกว่าที่แบบว่า นัวในจังหวะ teamfight ได้แบบอย่างโหดนะฮะ โอ้ยข้างบนแม่ง แม่งรอบกัดเพื่อนเราอ่ะ เอาเป้า แต่มันมืดแล้วว่ะ เช็ควอร์ดแล้ว ไม่มี ทุบ ทุบ อะไรวาเดนเอาปะล่ะเฮ้ย เอาฮะแปปเบิลเปิดแล้ว หลวงหลัง
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
แฮมเมอร์แฮมเมอร์กูหมั่นไส้มานานแล้ว แฮมเมอร์ มาคุยกันหน่อย เฮ้ย เดี๋ยวนะ มา ulti ผมมาแล้ว ulti มาแล้ว ulti มาแล้ว มาคุยกันหน่อยดิ วาเดน วาเดน วาเดน
นี่ไงงามไส้
เรียบร้อยฮะ
เด็กๆไปน้องไม่รู้จัก
โอ้ไม่
ตบกูยังลูก
นะ สเกลอยู่ไหนวะเมื่อกี้แวบๆ
เธอจะไปไปเขา
แล้วสเกลอยู่ไหน โปรดกลับมา
อ๋อ
ให้กูเปิดให้อย่ายืนไกลกูมากดิไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโยนกลับไปไม่ถึง
นี่เปปเปิลแม่งสายโยนนี่หว่า อื้อ
เนี่ยตัวเลดเราตายอีกแล้ว
ไม่ตาย มาช่วยแล้ว กำลังไปช่วยแล้ว กำลังไปช่วยแล้ว โอ้ย คุบไปดิ เออ เห็นไหม บอกแล้วไม่ตายนะฮะ เอาฮะ สำหรับไอเทมชิ้นต่อไปฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น Black King Bar นะครับผม ไม่ใช่สิ ถ้าในฮอนต้องเรียกว่า Shrunken Head นะฮะ แต่ถ้าใน .A จะเรียก Black King Bar หรือว่า บี เค บี นะฮะ คนเล่นฮอนส่วนใหญ่ก็ มาจาก .A หนึ่ง นะครับ ก็อาจจะเรียกว่า บี เค บี อะไรอย่างนี้นะฮะ บี เค บี กับ Shrunken Head มีความหมายอันเดียวกันนะครับ ก็คือ ไอเทมกันเวทนะฮะ กัน skill เพราะว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ย เก่งตอน team fight ครับ เพราะงั้น team fight เนี่ย เราห้ามโดน stun เด็ดขาดฮะ บี เค บี นี่เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้นะฮะ ตอน fight เนี่ยเราห้ามโดน stun เราห้ามโดน slow เราห้ามโดนใบ้นะฮะ ไม่งั้นเนี่ยเราจะแบบ เราจะหงอยแดกครับ อุ๊ยเพื่อน เพื่อนโดน อะไรมึงแฮมเมอร์ กูก็มันไส้มึงมานานแล้ว มันไส้มึงมานานแล้วเรียบร้อย ก่อน skill สองกูมาแล้ว skill สองกูมาแล้ว กูมาแล้ว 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 สวัสดีกูหรือยัง เออ
กูยังลูก
เห็นกูแล้วยังไม่สวัสดีอีกเหรอ อืม
หยุดสักทีสักที
เฮ้ย
สายสาย
โอ้เดดวูดแม่ง สกัดดาวรุ่งอ่ะคนกำลังจะ Annihilation น่ะก็มาแบบตบล้าดอ่ะ แย่ว่ะแย่แย่ มีคนแบบนี้ในสังคมแบบนี้ มันแย่ที่สุดเลย รับไม่ได้เออ
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ฮะตอนนี้ต้องบุกครับบุกครับ ขึ้นป้อมสิฮะ
โอ้โห การปักหวาดที่ เทพที่สุด ในปัตตภี ต้องปักหลบ
ใครมาฟะนี่แน่ไม่โดนหรอก
เป็น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปปเบิลมันก็จะเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โห
กลยุทธ์
บวกก็บวกวะมา โอ้ยแม่งหนีเลยเป็นไงล่ะ เมื่อกี้ผมยังไม่มีอันตีนะครับไม่ใช่อะไร เนี่ยตอนนี้มีละเพิ่งมา เมื่อกี้มันยัง cooldown อยู่ เพราะงั้นถ้าบวกไปโดยที่ผมไม่มีอันตีเนี่ย อาจจะแพ้ก็ได้นะฮะอาจจะพลิกเกมเลยก็ได้นะครับผม ตัวนี้นี่ เล่นแล้วมันมือมากนะฮะ เดี๋ยวนี้แบบฮีโร่ใหม่ๆนี่ ให้ความสำคัญกับ cooldown นะ พวกอะดรีนาลีนอะไรอย่างงี้นะฮะ ใช้ skill แบบไม่มี cooldown ส่วนฮีโร่ตัวนี้ใช้ skill แบบ cooldown โคตรไว แถมยังลดให้เพื่อนได้อีก
คือไอ้ไอ้ตัวนี้มันคืออวตารใช่ไหมแต่ในเมื่อกี้มันไม่มีอวตารเป็นแค่ฮีโร่ใช่ไหม
อันนี้แหละฮีโร่
อ๋อเหรอ <laughs> อันไอ้เมื่อกี้ไอ้อวตารอ๋อโอเค
ผมจนนะฮะ ผมจนผมจนผมซื้อแค่สามร้อยทองพอ ถ้าซื้อพร้อมอวตารรู้สึกจะ หกร้อยห้าสิบหรือเปล่าหรือว่าห้าร้อยทอง
มีตัวเหมือนคนอื่นเป็นเลยเหรอ
อะไรแวบๆวะแฮมเมอร์
เอ้ยเอ้ยมันอยู่ใกล้ๆพี่
มันอยู่ไหนวะ
ไปละไปไปไป
กูตั้งเสาป้องกันก่อน
โอ้กลับกลับกลับ นะ อืม โดนตะเกา
โอ้โห skill ทีเดียวลัดคลิปไปหมดเลย สำหรับ item ชิ้นต่อไปนะครับผมจะออกเป็น ฮาคอนเบดนะฮะจะได้แบบ ตีแบบโคตรแรงนะฮะ ซึ่งตอนนี้ตังเรามีอยู่ สามพันห้าร้อย นะฮะขาดอีกพันกว่าๆอุ้ยเปปเบิลกู ใครทำอะไรเปปเบิลกูไอ้เปปเบิลกูรอดว่ะ เปปเบิลกูเอาเรื่องอ่ะ ตามมันไปแฮมเมอร์ ฉันจะคิวแฮมเมอร์ แฮมเมอร์อยู่ไหน กูฟาร์มก็ได้วะ ไม่ฟาร์มดีกว่า ออกกันเถอะเรา เฮ้ยแฮมเมอร์ แฮมเมอร์ยังอยู่ จะคิวแฮมเมอร์
Double damage.
กูว่ามันกลับแล้วล่ะ คิดว่านะ ขอดูเนี่ยเอ้ย ยังอยู่ว่ะ ยังอยู่ว่ะ ใบไปหนึ่งที โหแม่งเดินไวชิบหาย
ไม่ทันวะ
เดินไวชิบหาย ไปไหนแล้ว โอ้โห เรียบร้อย มึงทำอะไรเปเปิล เฮ้ย ไพโล ไพโล มาเด้ มาเด้โห ใคร ใครใบกูวะ
เอ้ยไอ้ไว้มันเอาหลังได้ป่ะ
ปูนปูน ปูนปูน ไม่ขนามือพี่เลย
ทีหลังขอเก็บมาด้วยนะ
ปูนปูนอ่ะมึงจักปูนปูนเปล่า ปูนปูน โอ้โห กูจะเพาะซะหน่อย
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
อ้าวเชี่ยคอนเฉย
นั่นไงเรียกบอกแล้วไอ้แดงเขากินนิ่มๆเลย
โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับฮีโร่ใหม่ตัวนี้นะฮะ สกอร์ที่ คิว ยี่สิบสองนะฮะ ตายหนึ่งนะครับ assist อีกสิบนะฮะ ไอเทมก็แนะแนวประมาณนี้นะฮะ <laughs> แนะนำประมาณนี้นะฮะ มี Hellflower นะครับ ชิ้นแรกต่อด้วย บี เค บี นะฮะ แล้วก็ไอเทมชิ้นต่อไปเนี่ย ถ้าผมจะออกนะฮะ ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่ สี่พันเก้าร้อย นะฮะ ถ้าผมจะออกก็เป็นฮาคอนนะฮะ แล้วก็ต่อไปก็อาจจะเป็นเฮกอะไรพวกนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูถึงตรงนี้นะฮะ
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ที่รับชมในวันนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย